บางครั้งภารกิจท้าทายที่เกิดขึ้น ในสถานที่ต้องห้าม ก็ไม่ได้มีแค่การล่าท้าผี เพราะคนบางกลุ่มได้ไปยังสถานที่เหล่านี้ เพื่อการสำรวจหรือการค้นพบเสียมากกว่า โดยในต่างประเทศนั้นก็มีการรับชมคลิปประเภทนี้อย่างแพร่หลาย อาจเพราะไม่ต้องปวดตับ และการลุ้นว่าจะมีฉาก jump scare หรือไม่ ทำให้ youtuber เหล่านี้ก็มีคนรับชมคลิปเป็นจำนวนมาก ไปร่วมสำรวจสถานที่ต้องห้ามจากทั่วโลก แล้วอย่าลืมบอกกันด้วยนะครับ ว่าคุณชอบหรือไม่ ทีมงาน Nightscape ได้เข้าไปพบกับปัญหาใหญ่ หลังจากได้วางแผนในการไปสำรวจสุสานใต้ดิน ที่อยู่ในเมืองฝรั่งเศส ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีดีกรีความหลอนติดอันดับโลกเลยทีเดียว พวกเขาได้นัดเจอกับเพื่อนที่ได้ตกลงพูดคุยกันในอินสตาแกรมว่าจะเป็นไกด์นำทางให้ และนำพาพวกเขาไปสู่สุสานใต้ดิน เนื่องจากว่าเส้นทางบางแห่งได้ถูกปิดเอาไว้ เพราะมันซับซ้อนมาก และมีอันตรายอยู่ในทุกที่ ถ้าหากไม่ชำนาญทาง ก็อาจจะหลงและกลับไม่ถูกก็เป็นได้ ซึ่งบางครั้งก็จะมีวัยรุ่นเกรียนๆที่มาพ่นสเปรย์บอกทาง ให้คนที่ไม่เคยมาหลงไปในส่วนที่ลึกขึ้น เมื่อคณะสำรวจเดินทางไปได้สักพัก คาดว่าใช้เวลาประมาณ 20 นาที ทางทีมงานเองก็ได้ฝากของไว้กับเพื่อนใหม่ ที่เพิ่งนัดเจอกันในวันนี้ เพื่อที่จะไปเก็บภาพรอบๆ และเขาได้บอกว่า ให้เอาของไว้ที่นี่ได้เลย เขาจะไปสำรวจแถวนี้ ไม่นานก็จะกลับมาเฝ้าของต่อให้ แต่เมื่อกลับมาห้องเดิม เพื่อนคนดังกล่าวก็ไม่ได้กลับมา และยังหายไปพร้อมกับอุปกรณ์ และกล้องราคาแพงของทีมงานอีกด้วย ซึ่งทำให้ทีมงานนั้นก็ถึงกับจนปัญญา เพราะจะไปต่อก็ไม่ได้ หาทางออกก็ไม่เจอ จึงได้แต่หวังว่าดึกๆแบบนี้อาจจะมีคนที่หลงเดินเข้ามาเป็นคณะสำรวจแบบสัญจร และสามารถช่วยพวกเขาเอาไว้ได้ หลังการเดินสำรวจบริเวณรอบๆ สักพักทีมงานก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงเพลงดังขึ้น และกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งการเปิดตัวของนักสำรวจปริศนาผู้นี้ก็จัดว่าพีคมากเลยทีเดียว
Yo! Yo!
หลังจากที่ทางทีมงานได้ตะโกนและวิ่งไปยังที่มาของเสียง ก็ได้พบว่าหนุ่มฝรั่งเศสคนนี้แค่มาเดินเล่นยามค่ำคืน และอยากจะเปิดเพลงฟังดังๆในนี้เท่านั้น อย่างไรก็ตาม เขายินดีที่จะช่วยพาทุกคนออกไปสู่ผิวโลก หนุ่มๆในทีม Avocation DK ได้ยกขบวนไปทำภารกิจสำรวจแมนชั่นสุดหรูที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้กลางป่า โดยมีคำเปรยขึ้นมาว่า สถานที่แห่งนี้เคยมีมูลค่าถึง 200 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว พวกเขาทุกคนเลือกที่จะไปเยือนสถานที่แห่งนี้ในช่วงเวลากลางคืน เพื่อแอบเข้าไปอย่างเงียบๆ แต่ประตูกลับล็อกเอาไว้อย่างไม่เป็นใจ ภารกิจในวันแรกจึงล้มเหลว ในวันต่อมาพวกเขากลับมาอีกครั้งในตอนกลางวัน และพาเพื่อน youtuber อีกคนหนึ่งมาด้วย ซึ่งนายคนนี้ก็เคยมีผลงานล่าท้าผีมาก่อน โชคดีที่ครั้งนี้ทุกคนเข้าบ้านได้อย่างไม่ยากเย็น การสำรวจจึงเริ่มต้นที่ห้องนอน ที่ทุกอย่างยังดูปกติดีมาก ส่วนห้องอื่นๆเองก็ยังอยู่ในสภาพดีไม่แพ้กัน อาจเป็นเพราะสัญญาณการขโมยที่ยังทำงานได้จนถึงทุกวันนี้ แม้จะไม่มีคนอาศัยอยู่แล้ว ประมาณว่าฝากบ้านไว้กับตำรวจ ก็เลยทำให้ไม่มีใครกล้าหยิบฉวยอะไรไป เว้นแต่ในส่วนของสระว่ายน้ำที่ทรุดโทรมและเต็มไปด้วยหยากไย่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางไปมากกว่านี้ ทั้งหมดจึงถอยทัพในที่สุด ซีเจได้เข้าไปทำภารกิจในป่าผีสิงสุดหลอน ซึ่งเป็นอาณาจักรของป่าอิลลินอร์และเป็นการไปด้วยตัวเขาเพียงลำพัง นับเป็นหนึ่งในความบ้าบิ่นที่น้อยคนควรจะใช้เป็นเยี่ยงอย่าง ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว ตามประวัติมีอยู่ว่าเมื่อ 35 ปีก่อน เคยมีคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่โด่งดังมากในป่าแห่งนี้ จนเมื่อเขาส่องไฟฉายแล้วเดินเข้าไปในป่าลึกขึ้น ครู่หนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงคล้ายกับว่ามีใครอีกคนกำลังอยู่ในป่าบริเวณรอบๆนี้ ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีคนมายืนอยู่ในที่มืดๆกลางป่า
Please explain what the hell that just was. Whoa! Hello? Hello?
แต่แม้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนิดก็ทำให้เขารีบวางกล้องและดับไฟฉายรีบซ่อนตัวในมุมมืดทันทีจากนั้นสายตาก็เหลือบไปเห็นเงาคล้ายคนกำลังเดินไปมารอบๆ เขาตัดสินใจทำอะไรไม่ถูกเพราะต่อให้เป็นชาวบ้านที่ชำนาญทางก็คงไม่เดินป่าตอนกลางคืน เขาหลบซ่อนตัวอยู่นานจนเมื่อคิดว่าปลอดภัยแล้วก็จึงออกมาจากที่ซ่อน เขาฝากข้อคิดเอาไว้กับเพื่อน youtuber และสมาชิกผู้เป็นแฟนคลับของเขาว่าถ้าหากคุณกำลังจะไปสำรวจสถานที่หลอนๆสักแห่งอย่าลืมบอกคนใกล้ชิดว่าคุณกำลังจะเดินทางไปที่ไหน อย่างตัวเขาเองก็ได้ส่ง location ไว้ให้กับเพื่อนสนิท ที่จะคอยช่วยเหลือได้หากเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไม่ทันพูดจบเขาก็ทำท่าเหมือนเห็นบางสิ่งกำลังพุ่งมา ทำให้คลิปนี้ต้องจบลงในสภาพที่เขากำลังวิ่งหนีตายอย่างสุดชีวิต ทีมงาน youtuber ทีมหนึ่งได้เข้าไปสำรวจโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีขนาดใหญ่มาก มีจำนวนเตียงผู้ป่วยมากกว่า 1,000 เตียงเลยทีเดียว พวกเขาได้ทำการสำรวจทั้งวันเป็นเวลากว่า 24 ชั่วโมง และได้นำบางส่วนมาลงคลิปก่อน ซึ่งจากการสำรวจนี้ก็พบว่าโรงพยาบาลสมัยก่อนนั้นน่าจะรุ่งเรืองมากเลยทีเดียว สิ่งของหลายอย่างบางชิ้นก็ยังอยู่ในสภาพดีและไม่ได้ถูกขนย้ายออกไปแต่อย่างใด แม้จะถูกทิ้งร้างเอาไว้เป็นระยะเวลานานแล้ว แต่เป็นที่น่าเสียดายที่สถานที่แห่งนี้ได้ถูกทิ้งร้างในที่สุด และไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์เพื่อสังคมแต่อย่างใด แต่ก็ยังว่าหลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้มันก็คาดเดาอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นายคนนี้ได้ลงไปยังเหมืองแร่ ที่มีชื่อว่าวูแฟร์ และถูกทิ้งร้างมาเป็นชาติแล้ว ภายในเหมืองนั้นมีสภาพที่มืดมากและทางเดินส่วนใหญ่ก็ถูกน้ำท่วมชื้นแฉะ มีออกซิเจนต่ำจนจัดว่าอันตรายซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่ที่ที่ใครจะมาเดินเล่นในนี้ อาจเป็นเพราะเหมืองแห่งนี้ถูกขุดลงไปตรงส่วนลึกของภูเขาที่ทำให้เมื่อขุดเจาะลงไปลึกๆก็จะพบกับน้ำใต้ดินซึมออกมาตลอดเวลา และเมื่อไม่มีคนอยู่ก็ไม่มีใครคอยสูบน้ำอีกต่อไป จึงมีสภาพที่ค่อยๆถูกน้ำท่วมขึ้นเรื่อยๆในบ้านเรานั้นก็มีเหมืองถูกทิ้งร้างอยู่หลายแห่ง อีกทั้งถ้ำต่างๆที่มีหนทางสลับซับซ้อน ยังไงก็ไม่ควรเข้าไปเดินเล่นนะครับ อันดับที่ 1 วันนี้นายจอร์จและผองเพื่อนได้นำเราไปสำรวจสถานที่ที่ได้ถูกทิ้งร้างไว้แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนคริสต์และมีประวัติที่ไม่ธรรมดาเลย เนื่องจากไม่รู้ว่ามันถูกสร้างขึ้นตอนไหน แต่จากข้อมูลของเมือง มันถูกซื้อเอาไว้ในปีค.ศ. 1800 และนำมาเปิดเป็นแมนชั่นหรู จนเมื่อปี 1925 ก็ได้นำมาบูรณะและเปิดเป็นโรงเรียนคริสต์ในที่สุด สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ชายผู้เป็นเจ้าของได้ตายลงที่นี่ และถูกฝังเอาไว้เช่นกัน จนถูกปิดตัวลงอีกครั้งในค.ศ. 1990 เนื่องจากปัญหาการโกงเงิน และมีนักเรียนกระโดดลงมาจากดาดฟ้าทำให้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย หลังทำการสำรวจอย่างละเอียด และพบว่าหลายส่วนของอาคารนั้นที่มีอายุมากกว่า 100 ปีนี้ ข้าวของยังคงถูกทิ้งเอาไว้ และเมื่อทั้งหมดลงไปยังชั้นล่าง ก็พบกับเส้นทางไปสู่ชั้นใต้ดิน เมื่อจอร์จและพวกได้ลองคลานเข้าไปสำรวจดู แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะถอยออกมา เนื่องจากเส้นทางนั้นทอดยาวลึกและมืดเข้าไปเรื่อยๆ ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมาก อย่างไรก็ดี พวกเขาพบห้องที่น่าสนใจ เพราะพื้นห้องนั้นมีสภาพเป็นไม้ และมีร่องรอยขูดขีดเป็นจำนวนมาก โดยมีคนเขียนกำกับเอาไว้ว่าเป็นห้องลงโทษ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือไม่ และก็คงเป็นปริศนาไปตลอดกาล แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ